วันนี้ เป็น เช้าวันจันทร์ วันจันทร์นะฮะวันนี้วันจันทร์ที่ ที่สอง มิถุนายนอ่าวันนี้เป็นเดือนมิถุนายนครับวันจันทร์ที่สองมิถุนายน วันนี้ปกติก็จะต้องไป ไปส่งลูกทำงานนะ แต่วันนี้ เป็นวันหยุด หยุดราชการ มติครม.นะฮะมติคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะ กำหนดให้วันนี้เป็นวันหยุด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเฉลิม เฉลิมพระชนมพรรษาของ พระราชินีฮะพรุ่งนี้เป็นวันเฉลิมก็หยุดวัน ซึ่งเป็นวันอังคารฮะก็จะหยุดวันนี้วันหนึ่งวันจันทร์เพื่อที่จะให้ จะให้ไปมีวันหยุด ต่อเนื่องครบสี่วันเพื่อกระตุ้นให้คนไทยเนี่ยไปท่องเที่ยว ไปท่องเที่ยวนะฮะยังยังยังมีมติครม.อีกอีกอีกวันหนึ่งนะฮะที่ ที่จะให้หยุดเป็นพิเศษเนี่ยก็คือวันนู้นฮะวัน วันที่สิบเอ็ดสิงหา วันที่สิบเอ็ดสิงหาเพราะว่าวันที่สิบสองสิงหาเป็น เป็นวันแม่แห่งชาติใช่ไหมฮะเป็นวันเฉลิมของของพระราชินี สิริกิติ์นะฮะ ก็เป็นเป็นวันแม่แห่งชาติเป็นวันหยุด แล้วก็จะครม.ก็ประกาศให้หยุดวันวันจันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมอีกวันหนึ่ง ก็จะมีวันหยุดพิเศษเพิ่มมาจากวันหยุดพิเศษปกติขึ้นมานี่เป็นไปตามมติครม.เมื่อเมื่อปีที่แล้วฮะ วันนี้ผมก็เลย ชิวๆฮะสบาย ขับรถไปไปดูต้นไม้ของผมที่ที่ที่สวน วันนี้ก็ดูลักษณะของเมฆแล้วก็ มีเมฆกระจายไปทั่วฮะ คิดว่าแดดคงไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เมื่อ เมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะผมผมผมฟังฟังในเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ ไฟฟ้า โซลาร์ รูฟ อะ โซลาร์ รูฟ ก็คือไฟฟ้าไอไอแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตามตามบ้านต่างๆนะฮะ ตอนนี้ตอนนี้พูดพูดถึงเรื่องเรื่องค่าค่าไฟนะ ค่าไฟฟ้าในในบ้านเราเนี่ย เขาบอกว่ามันแพงมันแพงกว่า ลาวมันแพงกว่าเวียดนามมันแพงกว่าเขมรอะไรเงี้ยคือคือเขาบอกค่าค่าไฟมันแพงกว่า ไฟฟ้าบ้านเรามันแพงกว่า แล้ว ก็จะมีการชี้แจงว่า บ้านเราเนี่ยที่เหตุที่ค่าไฟแพงเพราะมีการสำรองสำรองไฟคือเราเราจะผลิตไฟฟ้าเกิน เกินกว่ากำลังที่จะใช้เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดไฟกระชากหรือเกิดปัญหาอะไรพวกนั้นเพราะว่า ถ้านักลงทุนที่ที่จะมาลงทุนในในประเทศที่มีเสถียรภาพทางทางไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ต้องดูดูเรื่องนี้ด้วยนะว่าไฟฟ้าของประเทศนั้นน่ะ โอเคไหมมีสำรองไฟแบบเพียงพอที่จะ ใช้ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรของเขาไหมอย่างเงี้ยอย่าง อย่างลาวกัมพูชาเนี่ยเขา เขาไม่ไม่เสถียรเนี่ยไฟเขากระชากบ่อยกระชากบ่อย พวก ธุรกิจต่างๆและอุตสาหกรรมต่างๆเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยไปลงทุนที่ที่เขามาลงทุนเมืองไทยเนี่ยก็เพราะว่า เมืองไทยเราเนี่ยไฟฟ้ามีมีเสถียรภาพ พอไฟฟ้าคือเราผลิตเกินใช่ไหมผลิตเกินเนี่ย มันก็ทำให้ค่าไฟแพงขึ้น ค่าไฟแพงขึ้นเมื่อก่อนนี่ค่าไฟแพงแพงแพงมากฮะสี่สี่บาทกว่าแล้วก็ค่อยๆลดลดลดลงมาเรื่อยๆในในช่วงนี้ก็ค่าไฟก็ถ้าถ้าคิดเป็นหน่วย ที่ใช้ตามบ้านเรานะฮะ ก็คือ เท่าไหร่นะสามบาท สามบาท แปดสิบแปดเนาะใช่ไหมสามบาทแปดสิบแปดสตางค์ สามบาทแปดสิบแปดสตางค์ต่อหน่วยเอออันนี้เป็นค่าไฟบ้านเราเมื่อก่อนนี่มันสี่บาทกว่านะ อันนี้คือค่าไฟเมืองไทยที่ว่า ที่ว่า ทำไมมันราคามันเป็นแบบนี้แล้วคราวนี้มาดูแหล่ง การผลิตไฟเนี่ย การผลิตไฟของของของเรานะมัน ส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็จะเป็นแบบผลิตไฟแบบใช้ใช้ฟอสซิลคือใช้ก๊าซธรรมชาติเขาบอกว่า เมืองไทยเนี่ยใช้ใช้ก๊าซธรรมชาติมาก ผลิตไฟฟ้าเนี่ยมากที่สุด นะแหล่งแหล่งที่ได้ได้จากก๊าซธรรมชาติก็คือ มีมีมีสามแหล่งด้วยกันก็คือแหล่งที่หนึ่งก็คือจากอ่าวไทยเราเนี่ย จากอ่าวไทยเราเนี่ยก็จะ ก๊าซธรรมชาติที่ขุดได้ในอ่าวไทยนานแล้วล่ะสมสมัยก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเคยได้ยินสมัยน้าชาติเขาบอกโชติช่วงชัชวาล เพราะว่าเรา เราเริ่มขุด ขุด แก๊สธรรมชาติจากจากอ่าวไทยมา เอามาผลิตไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ค่าไฟมันก็จะถูกถ้าเราใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยแต่ว่ามันไม่พอไง ไม่พอเราก็ไปเอา ก๊าซธรรมชาติจากพม่า ก๊าซธรรมชาติจากพม่าก็คือโดยการ ต่อท่อมาอ่าต่อท่อมาการการขนส่งทางทางท่อเนี่ยมันมันประหยัดมันประหยัดมันถูกกว่าการขนส่งมันมันจะถูกกว่ามันก็มันก็จะแพงกว่าของของอ่าวไทยเรานะเพราะอ่าวไทยเราเราก็วางท่อเหมือนกันนะวางท่อเหมือนกันแล้วก๊าซธรรมชาติแหล่งที่สามคือเราต้อง เอามาจากต่างประเทศคือจะต้องบรรทุก ใส่เรือมาอย่างเงี้ยใส่เรือมาอย่างเงี้ย ก็จะจะแพงหน่อยเนี่ยมันมันแพงเรื่องค่าขนส่งฮะแพงเรื่องค่าขนส่ง อันนี้ก็คือ การผลิตไฟฟ้าโดยโดยใช้การธรรมชาติ แล้วก็จะมี การผลิตไฟฟ้าที่บริษัทเอกชนเนี่ยเขา เขาสร้างเขาสร้างขึ้นมา เขาสร้างขึ้นมาอาจจะเป็นกังหันลม หรือโซลาร์ฟาร์มคือคือ <coughs> ขออภัยเป็นพลังงานไฟฟ้าจาก จากแสงอาทิตย์อะไรเนี่ย คือคือเมื่อก่อนนี้เขาเขาจะส่งเสริมนะส่งเสริม ส่งเสริมให้ให้เอกชนอะทำเพื่อเพื่อเป็นเป็นพลังงานไฟฟ้าสะอาดเอามาใช้เนี่ย ช่วงหลังๆนี่นะช่วงหลังๆเนี่ย <coughs> การการลงทุนเนี่ย ของของต่างประเทศเนี่ยเขาเขาเขาดูในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยไง ดูในสิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะมาดูว่าการผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ย ใช้พลังงานสะอาดคือพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานจาก ฟอสซิล อันไหนมากกว่ากันเขาก็จะมาดูคือเขาจะพยายามให้ส่งเสริมใช้พลังงานสะอาดมาเชื่อเพื่อ เพื่อใช้ในประเทศ เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเราใช้พลังงานสะอาดเยอะ เขาก็จะมาลงทุนนะนี่เป็นเงื่อนไขของของเขาทางยุโรปอะไรเนี่ยเขาเขาเงื่อนไข คราวนี้มาดูตามบ้านเรา ตามบ้านเราเนี่ย จริง ๆ บ้านเราเนี่ยมันมันมีแดดแดดทั้งปีฮะแดดมากแดดน้อย การที่ เราจะติด แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเราเนี่ยนะ การที่เราจะติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเราเนี่ยซึ่งเขาเรียกอะไรนะ โซลาร์รูฟใช่ไหมโซลาร์รูฟ ให้เขาไปก่อน เขาเรียก โซลาร์ รูฟ คือถ้าถ้าเป็นฟาร์มเป็นเป็นแบบบนผืนดินกว้างใหญ่เลยโซลาร์ฟาร์มอะไรเนี่ยติดหลังหลังคาเราเนี่ย โซลาร์ รูฟ เนี่ย ตามบ้านเราเนี่ยจริงๆเรา เราก็จะต้องติด ติดแผงแผงโซลาร์เซลล์นะจริงๆมัน ถ้าให้ติดตอนนี้นะมันแพงแพงมากเลย เป็นแสนนะฮะเป็นแสนมันมันก็มีหลาย หลายหลายขนาดอะหลายขนาดสามวัตต์ห้าวัตต์ปกติผมผมมองดูแล้ว ตามบ้านต่างๆนะติดสักห้าวัตต์เนี่ยก็กำลังดี กำลังดีแต่ว่ามันมันแพงไง มันแพง ติดทีก็คือหลักแสนอะแสนขึ้นอะ หลักแสนไม่ไม่ไม่เคยต่ำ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 กว่านี้เลยนะ เหตุผลที่มันแพงเพราะอะไร ก็เมื่อวานนี้ก็ลองไป search หาดูข้อมูล ข้อมูลที่ ที่การการติดไอ้แผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์รูฟบนบนหลังคาบ้านเรา เขาบอกว่า กระบวนการเนี่ยมันยุ่งยาก การที่เราจะติด แผง แผงโซโซลาร์เซลล์ โซลาร์รูฟบนหลังคาเรานะ เราจะต้องไปขออนุญาตถึงห้าหน่วยงาน ต้องขออนุญาตถึงห้าหน่วยงานนะ มันมันไม่ใช่อะไรนะเรื่องพลังงานเรื่องการไฟฟ้าอะไร นอกนั้นเราต้องต้องไปแจ้งอะไรนะท้องถิ่นอะไรด้วยนะ การที่เราจะไปติด <laughs> บนหลังคาเราอะต้องต้องไปแจ้งพวก อบตกทมอะไรต่างๆเนี่ยคือ คือจริงๆมันไม่น่าจะมาเกี่ยวอะไรด้วยไงถ้าเราจะใช้พลังงานซึ่งพลังงานมันเป็นเป็นแสงอาทิตย์เป็นพลังงานของทุกคนใช่ไหมฮะ เป็นพลังงานของทุกคนน่ะ เราจะใช้ทำไมเราต้องไปขอคนนู้นขอคนนี้อะไรไปไปทั่วเลยตั้งเขาบอกต้องห้าหน่วยงานนะ ซึ่งเวลาไอ้ บริษัทที่ที่ที่รับจ้างรับจ้างติดโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ เขาก็บวกไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้ไปหมดเลยเพราะการขอนะกว่าจะขอได้เนี่ยเป็นปี ขอยากกว่าจะได้นะขอขอถึงห้าหน่วยงานไงขอถึงห้าหน่วยงาน ผมผมจำได้ไปหมดแล้วมันหน่วยงานนะมันมีทั้งการไฟฟ้า การไฟฟ้าก็ด้วยแหละ ท้องถิ่นก็ด้วยแหละไอ้ไอ้ก็อะไรนะเขาเรียกอะไรพัฒนาอะไรก็ไม่รู้ เกี่ยวกับพลังงานอ่ะเกี่ยวกับพลังงานอะไรเนี่ย มีมีมีห้าห้าหน่วยงานที่ที่ต้องขอมันก็จะต้อง เสียค่าใช้จ่าย มีการเก็บภาษีมีนอกมีในอะไรผมผมไม่รู้นะ มันบวกอยู่ในค่าค่าใช้จ่ายเนี่ยไอ้ที่เวลาเราจะติดแผงโซลาร์เซลล์ถ้า ถ้าถ้าจะติด อย่างถูกถูกที่สุดนะก็คือประมาณผมดูแล้วราคาประมาณ แสนสองโอ้แพงอ่ะ แล้วกว่ากว่าจะได้เงินคืนนี่เป็นเป็นสิบปีนะเพราะเพราะคิดถึงค่าไฟที่เราจะได้คืนนะ คือคือการไฟฟ้าเขาก็บอกว่าถ้าคุณติดของคุณของคุณตามท้องไร่ท้องนาใช้เองนะก็นั้นไม่ต้องขอก็ได้เพราะว่ามันมันไม่ต้องมานี่แต่ถ้าเรามาติดแบบ มาขนานกับกับการการไฟฟ้าคือคือ โซลาร์เซลล์เนี่ยมันมันจะใช้ได้ตอนกลางวันใช่ไหมใช้ได้เฉพาะตอนกลางวันช่วงที่มีแสงอาทิตย์ แต่ถ้าเป็น เป็นช่วงกลางคืนมันไม่มีแสงเราก็ต้องใช้ไฟจาก จากการไฟฟ้ามันก็ต้องไปต่อขนาน ต่อต่อขนานกัน ถ้าหากว่าเราเราอยากจะให้ใช้ได้กลางคืนอีกเนี่ย เราก็จะต้องติด อะไรเขาเรียกแล้วแบตเตอรี่ <laughs> เพราะแบตเตอรี่เนี่ยจะชาร์จเข้าไปในเวลาเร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 าใช้ไฟไฟตอนตอนกลางวันมันเหลือใช่ไหมไฟตอนกลางวันมันเหลือเนี่ย มันก็จะชาร์จลงไปในในแบตเตอรี่เพื่อให้เราใช้กลางคืนแต่แบตเตอรี่เนี่ยโคตรแพง ไอตัวแพงที่สุดคือแบตเตอรี่ เขาบอกว่า จริงๆกฎหมายผ่านผ่านแล้วนะผมผมดูกฎหมายผ่านผมถึงมาสนใจไง เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยไอ้ห้าหน่วยงานเนี่ย ไม่ต้องไปขอแล้ว กฎหมายเรื่องพลังงานการการติดโซลาร์รูฟไม่ต้องไปขอเพราะมันไม่เกี่ยว แล้วเพราะเขาถือว่าไฟฟ้าเนี่ยไอ้ไอ้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นของประชาชนทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ได้ ไม่ต้องไปขอคือทำได้เลย ทำได้เลย แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ ที่มีราคาแพง มีราคาแพงเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ เพราะว่า ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะ มันจะเป็นตัวแปลงกระแสไฟคือคือเราเราผลิตแสงไฟฟ้าจากจาก พลังงานแสงอาทิตย์มันก็เป็นไฟกระแสตรงฮะตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันก็จะ มาแปลงจากกระแสไฟตรงมาเป็นกระแสไฟสลับ มาแปลงเป็นกระแสไฟสลับเพื่อใช้ใช้ในบ้านใช้ในบ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าใครติด ติดโซโซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์รูฟบนหลังคาเนี่ยนะกลางวันเนี่ยเราเราก็เหมือนเราใช้ไฟฟรีฮะ ใช้ไฟฟรีเลยแต่กลางคืนก็ต้องใช้ไฟของ ของการไฟฟ้า ทีนี้ พอเราเราไปต่อขนานใช่ไหมต่อต่อขนานกับ กับการไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราใช้ไฟเกินมันก็จะไปดันมิเตอร์เราใช่ไหม ดันมิเตอร์เราแทนที่มิเตอร์จะไหลไหลเข้ามันกลายเป็นไหลออกอันเนี้ย อันนี้มันมันก็ต้องมีเงื่อนไขกับการไฟฟ้าอีกว่า จะจะ รับซื้อคืนเราเท่าไหร่แต่เวลาเราซื้อจากการไฟฟ้าเนี่ยเขา เราจะต้องซื้อสามบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ใช่ไหมฮะซื้อสามบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์แต่ว่า ถ้าเราขายเขาเนี่ยเขาเราจะต้องขายถูกกว่าเขาไงขายถูกกว่าเขา ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยทางเห็นเห็นทางรัฐบาลเขาก็บอกว่า เขาจะสร้างขึ้นมาโดยฝีมือของคนไทยโดยฝีมือของคนไทยคือมันก็จะถูกกว่าเพราะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะ มันยังแพงอยู่ คุณภาพดีๆแพงอยู่แต่คนไทยจะจะผลิตเองไงจะส่งเสริมให้คนไทยผลิตเอง และอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอตัวแผงโซลาร์เซลล์ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะ ให้มีอายุยืนยาวแบบใช้ได้ทนขึ้นเนี่ยก็เห็นเขาบอกเขาจะไป ประสานกับประเทศจีนประเทศจีนไปขอซื้อแผงโซลาร์เซลล์ในราคาถูกๆคือคือประเทศจีนเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถ้าผมผมดูแบบ การการการผลิตนะถ้าถ้าไม่พูดถึง ถึง ไอ้ไอ้พวกพวกที่ว่า สีเทานะพวกของของคุณภาพต่ำนะเขาก็พอใช้ได้เพราะสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะ สมัยผมเด็กๆนี่นะ ไอ้สินค้าที่ได้มาตรฐานที่สุดก็คือสินค้าจากอเมริกา อันนี้จะเป็นสินค้าที่ที่ได้มาตรฐานที่สุดนะฮะ ช่วงนั้นอ่ะพออเมริกาผลิตสินค้าขึ้นมานะญี่ปุ่น ก็จะไปก๊อปปี้ ไปก๊อปปี้ของจากจากอเมริกามา อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้แบบ made in ยู เอส เอ ยู เอส เอ แล้วก็มีตัวจุดหนึ่งตัวใช่ไหมฮะญี่ปุ่นก็ไปก๊อปปี้ของของอเมริกามาเลยฮะ ก๊อปปี้ของอเมริกา แล้วก็ใช้ว่า made in ยู เอส เอ ก็คือ ยู เอส เอ เนี่ยฮะแต่ว่าไม่มีตัวจุดเนี่ยญี่ปุ่นเขาบอกเออของของของผมเป็น made in ยู เอส เอ ไม่ไม่ใช่ made in ยู เอส เอ เนี่ยเพราะคือไปก๊อปปี้ของอเมริกา ตอนหลังๆเนี่ยญี่ปุ่นพัฒนาพัฒนาประเทศมาเนี่ยสินค้าจากญี่ปุ่นก็ไปเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะ สิ่งที่ ต่อไปก็คือจีน จีนก็ไปก๊อปก๊อปปี้สินค้าจากประเทศต่างๆทั่วโลก เอามา แต่ว่าช่วงนี้เท่าที่ผมดูคือ สินค้าคุณภาพจากจีนเนี่ยถ้าถ้ามีการรับรองมาตรฐานจากจากรัฐบาลอะไรเนี่ย ผมถือว่าเขาเขามีมาตรฐานนะอย่างอย่างนึกถึงสิหัวเว่ยอย่างเงี้ย โทรศัพท์เนี่ยจริงๆมันพัฒนา ไม่แพ้ใครเลยนะ สินค้าไอไออินเวอร์เตอร์เหมือนกัน ตอนนี้ที่ดังที่สุดที่ ที่ใช้ในการแปลงกระแสไฟ ตรงเป็นกระแสไฟสลับของของโซลาร์รูฟเนี่ยหัวเว่ยนี่เป็นเป็นยี่ห้อที่ที่ดังที่สุดนะที่ดังที่สุด รัฐบาลเขาบอกเขากำลังไปเจรจา เจรจากับประเทศจีนว่าขอจะขอ ซื้อแบบ ไอ้แผงโซลาร์เซลล์จากประเทศจีนเนี่ยที่มีคุณภาพดีนะรับประกันอย่างน้อยก็คือสิบปีแต่จริงๆแล้วแผงโซลาร์เซลล์นะถ้า ถ้าถ้าเราจะติดนะมันมันมันต้องรับประกันไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าปีนะ ต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าปีถึงถึงถึงจะคุ้มนะเพราะเราติดทีเยอะไงติดทีมันมันหลายตังค์ ก็ทางทางรัฐบาลเขาก็บอกว่า เขาจะพยายามส่งเสริม ส่งเสริมให้ผลิตอินเวอร์เตอร์ในเมืองไทยอ่ามันมันก็ถูกลงใช่ไหมเพราะเราถ้าเราไปใช้ของหัวเว่ยมันมันก็คงจะแพงอ่ะเพราะมันมันมันของของต่างประเทศมีคุณภาพดีที่สุดนะตอนนี้ แต่ถ้าเราได้แผงโซลาร์เซลล์ที่ ดีมีมีคุณภาพ มามาใช้อีกอีกอันหนึ่งมันก็จะลดลงและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือทางรัฐบาลเขาบอกเขาจะ train คนคนติดตั้งอ่ะ คนคนที่ติดตั้งไอ้ โซลาร์ รูฟ อ่ะ โซลาร์เซลล์บนหลังคาเนี่ยคือคือเหมือนว่า มีการฝึกอบรมเพื่อจะให้มีคนทำแบบนี้เยอะคือตอนเนี้ยมันมีบริษัทอยู่ไม่กี่บริษัทแล้วครับที่ที่รับติดตั้ง รับติดตั้ง โซลาร์ รูฟ ตามหลังคาเนี่ยผมไป search ดูตาม ตามราคาต่างๆแล้วนะแค่แค่สามวัตต์นะ สามวัตต์เนี่ย แสนสองเนี่ยประมาณแสนสองแล้วล่ะ แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลทำได้อย่างอย่างที่พูดนะต้องต้องดูปลายปีนี้แต่เพราะว่ากฎหมายผ่านสภาแล้วไง ถ้าเขาทำได้คือสามารถผลิตอินเวอร์เตอร์เองได้ สามารถ ไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์จาก จาก จีนในในราคาถูกได้และสามารถ train คนที่จะติด ติดตั้ง ไอ้ โซลาร์ รูฟ เนี่ยนะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ค่าติดตั้งเนี่ยถ้าถ้าเป็นคนคนที่รัฐบาล train มันนะค่าติดตั้งจะอยู่ประมาณหมื่นนึงอ่ะ ค่าแรงนะอยู่ประมาณหนึ่งส่วนค่าของอีกต่างหากเนี่ย แล้วต่อไปเนี่ยมันมันไม่ต้องไปขอไงไม่ต้องไปขออนุญาตไอ้ห้าหน่วยงานของของรัฐบาลอีกแล้วให้ ให้ให้เสียเวลาที่ว่ารอเป็นปีมันง่ายซึ่ง ซึ่งบริษัทที่ติดตั้งเขาก็ใช้ไอ้ไอ้ตัวนี้แหละเป็นค่าใช้จ่ายเขาเหมือนกันในการติดตั้งในการติดตั้ง ไอ้ โซลาร์ รูฟ เนี้ย มันลดค่าใช้จ่ายมีอย่างเดียวที่คือที่เราเราจะต้องบอกเขาก็คือว่า บอกเขา ให้ทราบอ่ะแจ้งให้ทราบทางออนไลน์แค่นั้นเองซึ่งบริษัทเขาคงทำให้ได้อะ แต่วิธีการติดตั้งเนี่ยมันจะต้องมีมีลายเส้นของของวิศวกรเซ็นเซ็นรับรองนะมีการเซ็นรับรองแสดงว่า บริษัทที่จะมาติดตั้งเนี่ยจะต้องเป็นระดับวิศวกรคือมันจะต้องแข็งแรงอ่ะแข็งแรงทนทาน คือคือรับแรงลมได้ในการติดตั้งเนี่ยถ้าถ้าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย วิศวกรก็ต้องต้องต้องรับผิดชอบ ก็ เขาบอกปลายปีนี้น่าจะรู้ผล ผมก็รออยู่นะเขาบอกว่า ถ้าหากรัฐบาลทำอย่างนี้นะ ทำอย่างที่ว่าก็คือว่าไม่ต้องไปขออนุญาตใครแล้วถือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นของประชาชน นะรัฐบาลสามารถผลิต อินเวอร์เตอร์ที่แปลงกระแสไฟตรงเป็นกระแสไฟสลับ ในประเทศได้เอามาใช้ กับโซลาร์เซลล์ได้นะ มีการไปเจรจากับประเทศจีน กับประเทศจีนเพื่อลด ลด ค่าราคาไอ้แผงโซลาร์เซลล์นะมีการ training เขาว่า เห็นเขาบอกจะตามภูมิภาคต่างๆประมาณหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นชุดอะหนึ่งหมื่นคน ไม่ใช่คนหรอกนะเออเอาหมื่นคนก็ได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นคนเนี่ยแหละ เพื่อให้มาติดตั้ง ถ้าทำอย่างนี้ได้นะ เขาบอกค่าค่าติดตั้งโซโซลาร์เซลล์ โซลาร์ รูฟ เนี่ยบนหลังคาเนี่ยนะ จะลดลงอย่างน้อยอ่ะครึ่งหนึ่ง คือจริงๆเขาบอกลดมากกว่านั้น แต่ว่าเขาพูดแบบง่ายๆก่อนว่าจะลดลงเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง คือพูดง่ายไม่เกินหกหมื่นอ่ะ ขนาดห้าวัตต์นี่นะ คือห้าวัตต์เนี่ยกำลังดีสามวัตต์มันน้อยไป สามวัตต์น้อยไปห้าวัตต์เนี่ย กำลังดีเลย จะไม่เกินหกหมื่นไงจะไม่เกินหกหมื่นถ้าถ้าพูดลักษณะนี้นะเราลดค่าไฟได้ ได้สมมติเดือนสองพันนี่นะ ไม่กี่ปีก็คืนทุนแล้วไม่กี่ปีก็คืนทุนนะ ก็ผมก็รออยู่นะ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ว่าจะสำเร็จไหมเพราะผมก็รู้ว่าผมอยากติดไง เพราะโดยปกติทั่วไปคนติดไอ้โซลาร์รูฟได้นะต้องเป็นคนมีตังค์ต้องมีคนมีตังค์นะฮะแต่คนแบบ ชั้นกลาง คนไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยที่จะประหยัดไฟได้เนี่ย อาจจะ อาจจะยากแต่ถ้าหากวิธีนี้มาได้นะผมว่าโอเคเลยล่ะ ผมผมก็น่าจะติดละผมก็คงจะติดนะเพราะว่าให้ติดเป็นแสนเนี่ยแล้วยี่สิบห้าปีเอาสิบปีคืนทุนเนี่ยอ่าสิบปีคืนทุนส่วนอีก อีกสิบห้าปีก็เป็นกำไรเงี้ยเป็นกำไรผมผมผมรับได้นะเพราะว่า มันประหยัดพลังงานได้จริงๆอันนี้ผมขับรถมา มาถึงเนี่ยเดี๋ยวผมผมขออนุญาตไป ซื้อน้ำก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะต้องไปเข้าสวนขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ ซื้อน้ำเรียบร้อย ต้องซื้อเผื่อพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้ร้านร้านเขาจะหยุด หยุดหนึ่งวัน ก็เลยต้องมา ซื้อสำรองไว้ก่อน อันนี้ก็จนจะถึงสวนผมแล้วอีก ประมาณสองร้อยเมตร ถ้าใครที่ดูดูผม ไลฟ์สดเป็นประจำก็คงจะจำเส้นทางได้แล้วมั้งฮะ ขับรถมาทางนี้ตลอดขับทุกวันนะฮะ บรรยากาศเช้าๆแดดไม่ร้อนผมผมชอบจริงๆผมชอบ แดดไม่ร้อนเนี่ยดี เพราะผมเนี่ยเจอแดดมากๆไม่ไหวแล้วโอ้ ตัวดำไปหมดแล้วโอ้แถวนี้ นาข้าวเอ้ยข้าวล้มนี่แสดงว่า ลมแรง เมื่อวานนี้ผมผมไม่ได้เข้ามาไงเมื่อวานไม่ได้เข้ามาถ้ามัวแต่ไป ช่วยลูกขนของ ช่วยลูกขนของที่คอนโด ข้าวแถวนี้เริ่ม ออกรวงแล้วฮะเขาเรียกอะไรตั้งท้องว่ะลูก ออกรวงมาละ วันนี้เป็นวันจันทร์ แต่เอกชนคงคงไม่ได้หยุด ไปละถึงสวนผมแล้วฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีทุกคนนะครับ